เดินมา เดินมาเร็ว เดินได้ไหมลูก อุ๊ย อุ๊ย เดินได้ไหมคะ มาแล้วเวสเด ไหน โชว์สิลูกเดินได้ไหม เดินได้ไหมนะ ไหนดูสิคะโอ้ยเด็กน้อย เด็กน้อยของแม่ โอ้ย คนเก่ง กะทิทำไมลูก แม่หัด แม่หัดน้องเดินอยู่เนี่ย ไม่อิจฉาค่ะ อืม กะทิไม่อิจฉาน้องนะลูก หยุดไม่เห่า เวนเซ่เดินสิลูก เดินมาเดินมาหาแม่เร็ว เดินมาหาแม่เร็วหรือจะเดินไปหาพี่กะทิคะ ฮะ กะทิหยุด กะทิหยุด เวนเซ่ เวนเซ่ลูก เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งนะคะลูก มาเดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดิน อืมยังเดินลากขาอยู่เลยอ่ะลูก พยายามเข้าสิลูก พยายามนะจิ๋วน้อยของแม่ ค่ะลูก พยายามเดินมา เดินมาเร็วๆ เดินมาหาแม่เร็ว เอฟซีน้อย เดินมาสิลูก เดินมา เดินมาเร็ว เดินมาเร็ว อืม เดินมาหาแม่เร็วค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ใครมาเนี่ย ใครมาเนี่ยกะทิอย่าทำน้องแรงนะลูก กะทิอย่าเล่นน้องแรงนะอย่านะ เดี๋ยวน้องฉี่แตกลูก แม่เพิ่งพาน้องเข้าห้องน้ำ โอ้ยจุ๊บ โอ้ยกะทิ กะทิอย่าทำน้องแรงนะคะลูก อะไร แม่ไม่ได้ดุหนู แม่ไม่ได้ดุหนูเลย หืมอย่าทำอย่าทำน้องกลัว กะทิใจเย็นๆ แม่รักหนูลูกแม่รักหนู โอ้ยอย่าทำน้องแรงลูก อย่าทำน้องแรง แม่บอกว่าอย่าทำน้องแรง เนี่ยกะทิเล่นน้องแรงอ่ะ น้องขายังไม่แข็งแรง น้องขาเจ็บอยู่ลูก หืม สงสารน้อง โอ้ย เนี่ย เนี่ย อย่าดุน้องสิลูก กะทิไม่ดุน้องนะ เห็นไหมน้องเดินหนีไปแล้วนะ กะทิอย่าทำน้อง ไม่เล่นแรงหืม สงสารน้องลูก พอแล้วพอแล้วกะทิน้องจะฉี่แตกหืม พอแล้วลูก